สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เปิดประวัติหมอสอง แพทย์ศัลยกรรมชื่อดังที่ถูกลักพาตัวเรียกค่าไถ่ กลายเป็นข่าวโด่งดังขึ้นมาตลอดทั้งวันครับ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม จากกรณีที่มีข่าวการถูกลักพาตัวในต่างประเทศของหมอสองนพรัตน์ รัตนวรา แพทย์ศัลยกรรมชื่อดัง อดีตสามีหญิงแย้ ซึ่งที่ผ่านมาหากใครติดตามหมอสองก็จะทราบดีว่าเจ้าตัวนั้นมีความชื่นชอบในการเดินทางท่องเที่ยวในที่แปลกๆ ซึ่งสำหรับเหตุการณ์การถูกลักพาตัวนั้น ตอนนี้หมอสองได้รับการช่วยเหลือและอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย เตรียมตัวบินกลับไทยแล้ว และคาดว่าพรุ่งนี้เจ้าตัวจะออกมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งหมด ซึ่งประวัติของหมอสองนั้นคือนายแพทย์นพรัตน์ รัตนวรา อายุ สี่สิบเก้า ปี การศึกษาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เรียนแพทย์ทั้งหมด สิบสอง ปี โดยเรียนแพทย์ หก ปี และเรียนศัลยกรรมทั่วไปอีก สี่ ปี ซึ่งต่อจากนั้นก็ได้มีการศึกษาต่อทางด้านศัลยกรรมตกแต่งอีก สอง ปี เมื่อจบการศึกษาก็เรียนศัลยกรรมเพิ่มเติมที่ออสเตรเลีย หมอสองนั้นเป็นคุณหมอศัลยกรรมที่โด่งดังในหมู่พริตตี้ คนในวงการบันเทิง เน็ตไอดอล และเหล่าเซเลบริตี้ ในนามหมอสันร้อยล้าน ผู้ดูแลคนไข้ศัลยกรรมมาร่วม ยี่สิบ ปี และยังเป็นเจ้าของโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งแห่งหนึ่งในไทย ที่ทุ่มทุนไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ส่วนเรื่องราวความรักของหมอสองนั้น หมอสองเป็นที่รู้จักมากขึ้น เนื่องจากตกเป็นข่าวคบหาดูใจกับหญิงแย้ นันทพร ซึ่งหลังจากที่ได้ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี หมอสองได้ตัดสินใจคุกเข่าขอหญิงแย้แต่งงานที่ต่างประเทศ และกลับมาจัดงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ที่เมืองไทย เมื่อเดือนมกราคมปี สองห้าห้าเก้า ก่อนจะตัดสินใจแยกทางกัน หลังจากที่แต่งงานกันได้เพียง สาม เดือน เหตุจากทัศนคติและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ซึ่งทั้งนี้ในปี สองห้าหกสาม ก็ได้มีข่าวคบกับหมิง อรินมาศ นางสาวไทยปี สองห้าสี่หก ที่มีการจบความสัมพันธ์กันลงไปที่เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันหมอสองนั้นมีสาวคนรู้ใจคนใหม่ และเป็นหนึ่งคนที่คอยประสานงานช่วยหมอจากต่างประเทศ จากการถูกลักพาตัวในครั้งนี้ด้วย ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ